อรุณสวัสดิ์บ้านกกอกจ้าหากป้ายนี้ขาดซึ่งต้นกล้วย ก็คงจะไม่มีความสวยงามนะคะ ด้านหลังเป็นภูมิทัศน์ของสวนผักยูทูบเบอร์นะคะ โอ้นมเปรี้ยวมาออกกำลังกายกันลูกมา อยู่กับน้องมานมเปรี้ยว เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ ทางโน้นมีแขกมาเยือนแต่เช้านะคะ ทาง มีแขกมาเยือนคุณแม่ขวัญตามาแต่เช้านะคะ โอ้ มาทักทายคุณแม่ขวัญตากันดีกว่า เปรี้ยวเปรี้ยว คุณแม่ขวัญตาเหรอคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาถึงกันได้นอนบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ได้นอน
ค่ะคน
เดินเหมือนคนเมาเหล้าอยู่นี่
เลยขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่เป็นไรถ่ายไปเลย
<laughs> ค่ะ
บุบหน้าดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเห็นลูกว่า
อ๋อ
บ้านไม่เข้าที
<laughs>
ไม่นี่มาจากเดนมาร์กไม่เข้าบ้านที
มาท่านเดียวเหรอคะ แม่มาท่านเดียวเหรอคะ
มาพักเดียวเลย
อ๋อ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็หลบหลบ
โอ้ชมสวนผักพอดีนะคะ เมื่อวาน มีชมสวนผักนมเปรี้ยวอ๋อนมเปรี้ยวเล่นกับพี่แดง โอ้ยเล่นกับพี่พี่เตี้ย <laughs> ไม่ใช่พี่แดง พี่แดงน่ะคือพ่อของพี่เตี้ย อ่ะนมเปรี้ยวเล่นกับพี่เตี้ยนมเปรี้ยวชอบเล่นครับ เปรี้ยวชอบเล่นครับอืม เดี๋ยวครับพี่แดงก็คือ คนเสื้อเขียวนะคะ ในเฟรมเนาะแล้วก็เสื้อสีฟ้าคือ อ่าแท็กซี่นะคะ พี่แท็กซี่พาแม่ขนตามานะคะ ชมสวนผักก่อนนะคะ รอบแรกอันดับแรกเลย รับอรุณยามเช้านะคะ หน้าป้ายบ้านกกอกหน้าภูเหล็กไฟนะคะ ถึงภูเหล็กไฟจะมีควันหมอกและแสงไฟไฟไฟป่านะคะ แต่ก็ อ่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยเยอะ กลมกลืนกับควัน กลมกลืนกับควันธรรมดานะคะ ควันควันหมอกควันหมอก นี่ค่ะยินดีต้อนรับแม่ขวัญตานะคะ แฟนคลับลุงพลป้าแตนแฟนคลับ น้องกัปตันนะแม่ขวัญตาจ้า นมเปรี้ยวก็จะเล่นกับ นมเปรี้ยวก็จะเล่นกับพี่เตี้ยนะคะ นี่ นมเปรี้ยว สวัสดีทักทายยามเช้าค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้เรามาเปิดอรุณสวัสดิ์กันอยู่ที่ หน้าสวนผักยูทูบเบอร์นะคะหน้าภูเหล็กไฟ บ้านกกอกเด้อค่ะหน้าภูเหล็กไฟก็มีป้ายบ้านกกอกเด้อค่ะ สีเขียวนั่นก็คือต้นยางพาราเด้อจ้านะอุ้ยถึง มีไฟป่าไหม้นะคะ แต่ก็มองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ นมเปรี้ยวก็ตื่นแต่เช้านะ นมเปรี้ยวตื่นแต่เช้ามาเล่นหาเพื่อนเล่นพี่นิกก็ยังไม่มา พี่นินก็ไปมุกดาหาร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  เปรี้ยวเล่นอยู่ตัวเดียวครับผมเหงามากเลยครับ เปรี้ยวเหงามากเลยครับผมแม่หนูนากะ ผ้าเล่นอยู่หน้าสวนผักเนาะ ว่าสิหดผักอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวลงไหลก่อนจึงหด บรรยากาศก็ดีค่ะดีค่ะยามมื้อเช้าบรรยากาศดีเด้อ
จำไม่
บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะช่วงเช้าค่ะ นมเปรี้ยวก็คึกคักค่ะคึกคักตามประสานมเปรี้ยวนมเปรี้ยวชอบเล่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวโอนเงินวันเดียว
เอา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 อีหมาเปรี้ยวอีหมาเปรี้ยวอืมหมาเปรี้ยวครับหมาเปรี้ยวจะไปเล่นกับพี่เตี้ยเหรอครับ
เอาไลฟ์สดไป
<laughs>
ยายซอกินยัง
ค่ะป้าซอ ป้าซอเดี๋ยวหนูดูให้ค่ะแม่อยู่ประเทศใดค่ะก็ค่ะขอโทษด้วย
ขอขออนุญาตล้างหน้าก่อนเด้อ
คุณแม่ขนตานี่เลี้ยงข้าวเนาะเลี้ยงข้าวพวกหนูเนาะ
จ้า
หลายครั้งอยู่
มาจากประเทศเดนมาร์ก
เดนมาร์กอ๋อแม่อยู่เดนมาร์กค่ะ
ไปโปแลนด์ไปเดนมาร์กไปแล้ว
หนาวไหมคะเดนมาร์กหนาวมากไหม
หนาว
อุ้ย
มันเป็นยุโรป
เป็นโซนยุโรป
ยุโรป
ประเทศหนาว
เดนมาร์กโปแลนด์เหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ประสอบไม่ตื่นที
ป้าซอยังไม่ตื่นค่ะ
นี่
ทานกาแฟไหม
กาแฟก็อยู่ที่ร้าน
มีอยู่ใช่ไหมคะหรือยังไง
มีมีแต่ไม่มีที่ลวก
ไม่มีน้ำร้อนเหรอคะ
ไม่มีน้ำร้อน
เดี๋ยวหนูกำลังต้มน้ำร้อน
กาแฟอยู่ในห้องอยู่
เดี๋ยวก็ว่า
แม่ กินกาแฟไหม
ต้มน้ำเลยน้องแอน
เดี๋ยวต้มน้ำเลย
ต้มเลยแก
ค่ะอ่าไม่มีน้ำร้อน
อยู่ในห้องนู่น
บ้านพี่ก็มีกระติกอยู่แต่ยังไม่เดี๋ยวกำลังต้ม
พอดีหนู
กำลังต้มถูกต้องใช่ไหม ขอให้มีความสามารถใช่ไหม
ใช่ขอให้มีความสามารถอย่างเดียว
อายุ ค่ะหนูว่าหนูหนูอายุเจ็ดสิบหนูก็นวดได้นะหนูคิดนะ
เราอย่าไปคิดอายุเจ็ดสิบสิ คิดว่าตอนนี้เราทำงานรอดเราก็ทำเจ็ดสิบอย่าเพิ่งไปหวังถูกไหม
ให้มันถึงเจ็ดสิบก่อนเหรอ
เจ็ดสิบหวังไม่ได้แอนเนอร์
หนูมีความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าหนูถ้าหนูแข็งแรงขนาดนี้ห้าสิบแข็งแรง
อย่าไปพูดคำว่าแข็งแรง
ให้มัน ให้มันถึงตอนนั้นก่อนเหรอ
ให้มันให้มันถึงก่อนว่าเราจะอยู่
พี่นา
จ๊ะ กาแฟอยู่ที่ที่ก็เอ่อกระท่อม
เนี่ยไปเอาอะไร
แม่ไม่เอาก่อนไหมเดี๋ยวหนูจะได้
มา อยู่ที่ไหนคะ
ห้องเบอร์สามอ่ะ
เดี๋ยวกินกับขนมปังกับกล้วย
อยู่ในถุงอ่ะ กระเป๋ายังวางพาดอยู่งั้นในในถุงอ่ะ
ค่ะ อยู่ในถุงพลาสติกเหรอคะ
ในถุงพลาสติก
ค่ะ
มันยังไม่ได้เปิดถุงเลยซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวหันกล้องมาจะถึงอุ้ยลูกชาย โอ้ยลูกกระไดโอ้ยเปรี้ยวจะกัดแม่ไอหมาเปรี้ยว เฮ้ยน้องเปรี้ยวจะกัดแม่ ไอหมาเปรี้ยวมันกัดเนาะ
รู้รู้ใช่ไหมห้องพี่แดงเบอร์สาม
ค่ะเบอร์สาม อีหมาเปรี้ยวอย่างงำแม่ลูก อย่างงำแม่อย่างงำแม่หมาเปรี้ยว ชงสองซองเลยบอกยักแล้วเอามาเผื่อ ถามแกดู หนูเอามาสองซอง
อุ้ยทำไมและตัวเองไม่กินเหรอ
เอามาเผื่อ ไม่หนูมีอยู่ค่ะ ที่บ้านมี พระจะมาบิณฑบาตแล้ว มาเปรี้ยวเล่นชักเขย่อกับแม่ครับ โอ้ยเดี๋ยวแม่เล่นขึ้นมา หลับเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะคุณแม่ น้องแอนชงให้
อุ้ยเดี๋ยวชงเอง
ค่ะอ๋อ
วันนี้ไม่ใส่น้ำเยอะ
อ๋อไม่เอาน้ำเยอะเหรอคะ
ไม่กินน้ำเยอะ
มาเปรี้ยวเล่นชักเขย่อกับแม่ครับ มาเปรี้ยวครับมาเปรี้ยวครับ
แม่กาแฟใส่น้ำเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
มาเปรี้ยวครับมาเปรี้ยวครับ
กินไม่เยอะกินไม่เยอะ
เอาซองเดียวบอก
สอ
น้องเปรี้ยวครับผมหมาเปรี้ยวครับ ขอบคุณครับที่รับชมนมเปรี้ยวกกอกครับนี่ครับนมเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ อือหือ นมเปรี้ยวซนมากเลยนะครับเช้าเช้าดิซนซนครับผม ซนมากเลยนะครับลูกหมาของหนูนาจ้า อ่ะ ลูกหมาของของหนูนากับหลายๆแม่นะคะเลี้ยงด้วยกันนะคะช่วยกันเลี้ยงทางโน้นนะคะ ลุงออกมาแต่เช้าเลยนะคะ ลุงใส่ชุดทำงานแล้ว แม่ลุงออกมาละ
อืม
นู่นลุงพลอยู่หน้าบ้าน
ใคร
ลุงพลค่ะ
ใครนะ
ลุงพลอยู่หน้าบ้าน
โอ้เห็นแล้ว
แกอัน แกใส่ชุดทำงานเตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมไปไหนแล้วลูกเออ
เตรียมพร้อมทำงานแกขยัน
รู้แล้วขยัน
ขยันมาก
แต่ถามว่าใน YouTube กับตัวจริงไม่เหมือนกันนะ
ตัวจริงรอ
เออตัวจริงหล่อกว่า
ตัวจริงรอกว่า
เพราะว่ามาเห็นแล้ว
ขนาดตากแดดนะคะแม่นี่
นี่ แต่ ผิวขาวผิวดี
เป็นผิวใส
อืม
ผิวผู้ดี แกตากแดดยังไงก็ไม่ดำ
อืม
คนขาว
เดี๋ยวกูลองให้คิดถึงลูกอีก
<laughs> เช้านี้ <laughs> อยู่หน้าบ้านเราก่อนนะคะพระกำลังมาบิณฑบาตคืนสวัสดีนะคะทุกท่านจ้าประเทศไหนหนาวบ้างไหมเนาะกกอกอากาศเย็นสบายนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีแดงอยู่นะคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะตอนนี้ นี่นะคะบรรยากาศก็มี ภูเหล็กไฟบังด้วยสวนยางนะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะต้องไปโซนบ้านคุณยายอุ่นก็จะเห็นชัดนะคะสำหรับภูเหล็กไฟช่วงนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าเช้านะคะน้องหมา น้องหมาก็เล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะพี่นิกยังไม่มานะขอบคุณค่ะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะเช้านี้ ก็มาต้อนรับอรุณยามเช้านะกับนมเปรี้ยวเช่นเดิมนะคะ ขอบพระคุณนะคะบ้านกกอกยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้มีแขกคุณแม่ขวัญตามามา มานะคะ คุณแม่ขวัญตาน้องกัปตันเดี๋ยวน้องกัปตันก็มาค่ะ
เอาไปยังอีก
ส่วนทางนู้นนะคะคุณลุงพลเตรียมตัวทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปต่อไปนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ